มีกะเพราค่ะเอากะเพราใส่ลงไปกับพริกขี้หนูใส่ลงไปไปอย่าไปใส่น้ำมันนะอันนี้น้ำยำเอาไว้เดี๋ยวไว้ใครกินยำจะได้ราดแล้วก็อันนี้ถ้ามีแตงกวาก็ใส่มาให้แม่นะแม่จะมากินกับขนมปัง มันยังไม่ได้กินไม่หมดเมื่อวาน จุ๊ย หกเลยนะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามากินข้าวกันจ้า กินข้าวกันจ้ากินข้าวกันจ้า วันนี้กินกั้ง กั้งผัดพริกเกลืออ่ะให้คุณผู้ชมดูให้คุณผู้ชมดูกั้งผัดพริกเกลือกั้งผัดพริกเกลือเอาพริกเกลือออกนะไม่งั้นมันไม่เห็นกั้ง วันนี้เขาแกะเปลือกออกหมดเลย แกะเปลือกออกหมดเลยคุณผู้ชมเนี่ยดูดิ กั้งผัดพริกเกลือกั้งผัดพริกเกลือไง นี่ค่ะค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ กั้งผัดพริกเกลือ อาปากจ้าอาปากจ้าอาปากจ้า จริงๆฉันน่ะหุงข้าวเองแต่กล้องเสือกไปซื้อข้าวเซเว่นมันอุ่นแล้วก็บอกเออเอามาเถอะ ข้าวเซเว่นมันแพงหุงเองมันถูกกว่า อืมอร่อย อาปากจะอาปาก ผักเปลือกออกหมด แล้วเราก็ไปต้มอีกทีหนึ่งใส่ต้มน้ำเกลือกับต้ม น้ำส้มสายชูให้มันหายเหม็นคาว อร่อยมาก กั้งกั้งกั้ง มากินด้วยกันจ้า ปากจะเอาควยหล่น อืม อืมอร่อยมาก ให้ดูจ้ะ กั้งจ้ะกั้งกั้งคั่วพริกเกลือกั้งคั่วพริกเกลืออ้าปากจ้า รัชนีรักชาติ มากินแล้ว มากินเลยจ้ามากินเลยจ้า กั้งคั่วพริกเกลือจ้า กั้งคั่วพริกเกลือ ร้านแคนบิดวันนี้เปิดนะมากินได้เลย ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองแต่นั่งกินไม่ได้นะซื้อกลับบ้าน ตามมาตรการของรัฐ ซื้อมาตั้งสามโลรัชนีวันนั้นแม่ซื้อมาสามโลสองพันหนึ่งร้อยนะอ่ะรัชนีอ้าปาก วันนี้อร่อยเพราะว่าเขาเอาไป เอาไปต้ม ต้มแล้วใส่น้ำเกลือใส่น้ำส้มสายชูมันหายเหม็นคาว อืม อืมเออ จันทนามากินด้วยกันจันทนา กินด้วยกันจากกั้งคั่วพริกเกลือกั้งคั่วพริกเกลือ พามากินด้วยกันแพรวกั้งคั่วพริกเกลือจากลูกรักจะให้แม่ยังลูกรัก ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดเปิดนะจ๊ะทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองนะจ๊ะบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองถึงหกโมงเย็นจ้า อืม อามามากินเร็วลูกกินเร็ว อืมอ่ะอาปากอาปากอาปาก พันทิพย์มาดามปวด ผมทองห้าสิบสี่มากินเร็ว อีแพ้วมากินเร็วแพ้วชยุตามากินเร็วชยุตาลูกรัก มาเร็วชยุตาชยุตา อาปากกั้ง อืม มามาดามปวกมาดามปวกอ้าปากเขมิสรามากินเร็ว อืม วันนี้มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย แต่ไม่มีน้ำกะทิ เขาไม่ได้ราดน้ำกะทิมา อืม อร่อยมาก อืม อืม อร่อย อร่อยมาก แต่กล้องทำอร่อยมาก ว้า นี่ค่ะมากิน นี่ อืม แฮปปี้มากินแล้วข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงจ้า นี่ อืม อืม เขาไม่มี น้ำกะทิ อร่อยมาก อืม อืม ว้าย ข้าวเหนียวมูนเขาซื้อมาเมื่อวานมันไปแช่ตู้เย็นแล้วมาอุ่นมันก็เลยแข็งนิดนึง อืม จันจิราอย่าเรื่องมากกูแดกคนเดียวดอกทองพูดมาก ฉันนั่งกินคนเดียวไม่ได้กินกับใคร นั่งกินอยู่คนเดียว บ้านอยู่คนเดียวค่ะ อืมมะม่วงมะม่วง กุ้ยช่ายสวัสดีจ้ากุ้ยช่ายใส่ผักสิทธินันสวัสดีจ้า แฮปปี้ มากินด้วยกันแฮปปี้ แฮปปี้บีลักกี้ชยุทธาขอบคุณมากช่วยแชร์ให้แม่ขอบคุณมาก ขอบคุณมากชยุทธาแพรวอาอ้าปากแพรวลูกรัก อ้าปากอีแพรว ขอบคุณกุ้ยช่ายไส้ผักขอบคุณมากมากค่ะ ไพฑูรย์ขอบคุณมากไพฑูรย์แสงโสภาลูกรัก ขอบคุณมากแชร์ให้แม่อ่ะอ้าปากเลยลูกรักแม่ป้อนแม่ป้อนไพฑูรย์ ขอบคุณมากองศาอนันดา แป้งล่ำสวัสดีจะแป้งล่ำอ่ะอ้าปากแม่ป้อนแม่ป้อน อ้าปากจะลูกรัก แฮปปี้บีสวัสดีจ้า อืม ข้าวเหนียวมูน อืม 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 อร่อยมาก อืม